ไปเดี๋ยวไปฝั่งนี้นะคะ เดินคู่กันไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรหนอ มีดอกด้วยเห็นไหม ดอกหรือลูกก็ไม่รู้นะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย ถ้าบ้านเราคงจะเก็บกินแล้วเนี่ย ลิงแคนอีทแล้ว ถามสามีนะคะ เดินมาด้วยกัน เขาบอกกินไม่ได้ ฮะ
You will see tomorrow. It's no good.
เดี๋ยวไปดูตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเลี้ยวไปดูเป็ดนิดนึงมีไหมตรงนี้ มีที่นั่งด้วยเห็นไหม นั่งชมเป็ดโอ้ยดีจัง มีเสียงน้ำเห็นไหม นะ เก้าอี้ตรงนี้น่านั่งมากเลยค่ะ นั่งแล้วก็มองไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวนั่งสักนิดหนึ่งนะ นั่งคนเดียวก็ได้ เห็นไหม นั่งดูเป็ดเนี่ย เป็ดจ๋า เรามองเห็น สะพานนั้นก็คือสะพานรถข้ามที่พี่กิตเดินข้ามมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ไปต่อเนาะ ไปต่อนะคะ นู่นมีหนุ่มนั่งรออยู่ เดินออกกำลังกายกันพอมีที่นั่งก็นั่งกันนะคะ ไปเรื่อยๆต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากเห็นไหม 2-3 ต้นเนี้ย นะ ร่มรื่นมากเลย มีหนุ่มนั่งรอ แล้วก็ไปทางนี้นะคะ ไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะที่รัก ตรงนี้ก็ เมื่อก่อนน้ำเยอะมากเลยตอนนี้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวไปดูน้ำพุอะไรนะ่ะ น้ำอะไรพุ่งออกมาแล้วเนี่ย นี่ ให้ดูนะ ไม่ทราบว่าเป็นน้ำ ที่พุ่งมาจากไหนเนาะ น้องเป็ดเขาก็ตามมาเห็นไหม เขาตามมาเป็นสายเลยนั่นนะ นู่นเขาตามมาเป็นสายเลย น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ มากันเยอะมากเลยเห็นไหม ทางโน้นด้วย เขาก็ขึ้นไปเห็นไหม เขาขึ้นไปฝั่งโน้นละเขาก็จะไปตามกันเนาะ เขารักสามัคคีกันเห็นไหม เย็นเย็นพี่น้อง พี่น้องจ๋า เย็นมากเลยค่ะ